หรือว่าเราสามารถเขียนเป็นสูตรแบบนี้ได้ครับผลรวมของโมเมนตัมก่อนเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังพี่ขอแนะนำขั้นตอนในการทำโจทย์ประเภทนี้กันก่อนละกันครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาต่อกันที่เนื้อหาของกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมกันก่อนครับซึ่งเป็นเนื้อหาส่วนต่อมาจากโมเมนตัมและการดลในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แนะนำให้กลับไปดูกันก่อนได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทวนให้แบบเร็วๆอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะโมเมนตัมคือปริมาณเวกเตอร์ที่บอกถึงความพยายามที่ต้องใช้ในการกระทำต่อวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ให้หยุดนิ่งหรือวัตถุที่หยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ซึ่งมีค่าเท่ากับผลคูณระหว่างมวลกับความเร็วของวัตถุหรือว่าเขียนเป็นสูตรได้ว่า P เท่ากับ m คูณ v ครับโดยที่ P เนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีสำหรับกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ยก็ตรงตามชื่อเลยนะครับเมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อระบบหรือว่าแรงลัพธ์ภายนอกที่กระทำต่อระบบเป็นศูนย์ผลรวมโมเมนต์ของระบบก่อนการกระทบเนี่ยจะเท่ากับผลรวมโมเมนต์ของระบบหลังกระทบครับหรือว่าสรุปง่ายๆนะคือโมเมนตัมเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนครับตอนแรกเนี่ยมีเท่าไหร่ตอนหลังก็จะมีโมเมนตัมเท่านั้นมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบอื่นๆเฉยๆครับหรือว่าเราสามารถเขียนเป็นสูตรแบบนี้ได้ครับผลรวมของโมเมนตัมก่อนเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังหรือว่าถ้าเขียนให้ละเอียดละเอียดกว่านี้นะครับโมเมนตัมก่อนชนก็อาจจะมีหลายโมเมนตัมนะเป็น เอ็ม หนึ่ง คูณ ยู หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง คูณ ยู สอง ถ้ามีหลายโมเมนตัมก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆครับทั้งหมดนี้จะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน เอ็ม หนึ่ง คูณ วี หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง คูณ วี สอง ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับจะสังเกตว่าถ้าใครเรียนเรื่องกฎการอนุรักษ์พลังงานมาแล้วเนี่ยคอนเซปต์หลักๆมันจะเหมือนกันเลยครับครั้งนี้เปลี่ยนเป็นโมเมนตัมแทนครับเราเลยเรียกมันว่ากฎการอนุรักษ์เหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันสักข้อแล้วกันนะเด็กคนหนึ่งมีมวล ยี่สิบ กิโลกรัมวิ่งด้วยความเร็วคงตัว หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีเข้าหารถเข็นที่มีมวลรวม หนึ่งร้อย กิโลกรัมซึ่งอยู่นิ่งบนพื้นระดับผิวลื่นดังรูปครับทันทีที่เด็กขึ้นไปยืนบนรถเข็นรถเข็นจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่ก่อนอื่นพี่ขอกำหนดก่อนนะเป็นข้อตกลงร่วมกันครับว่าทางขวาจะเป็นบวกทางซ้ายเป็นลบเนาะโจทย์กำหนดให้อะไรมาบ้างครับตอนแรกเนี่ยมีเด็กคนนึงวิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีแล้วก็รถมันอยู่นิ่งๆใช่ไหมครับพอเด็กกระโดดขึ้นไปเนี่ยรถเข็นมันจะต้องเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยเป็นความเร็วค่าหนึ่งนี่แหละซึ่งโจทย์ถามหาความเร็วตรงนี้ครับความเร็วรถเข็นคันนี้จะเป็นเท่าไหร่โจทย์กำหนดมวลของเด็กมาให้เท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัมส่วนรถเข็นเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับเลขอาจจะดูไม่จริงเท่าไหร่นะแต่ว่าเอาเลขตามนี้แล้วกันครับมีมวลกับความเร็วมาให้เราต้องการหาความเร็วปลายใช่ไหมสิ่งที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างมวลกับความเร็วก็คือโมเมนตัมครับมีอย่างเดียวเลยเนาะเพิ่งเรียนไปดังนั้นเราจะใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเพื่อมาหาความเร็วปลายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้กันครับจากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมนะผลรวมของโมเมนตัมก่อนชนจะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชนครับตอนก่อนเนี่ยเราถูกแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหมครับโมเมนตัมของเด็กคนหนึ่งซึ่งมีมวล เอ็ม หนึ่ง และความเร็วต้น ยู หนึ่ง อยู่ส่วนรถเข็นเนี่ยมีมวลเป็น เอ็ม สอง และมีความเร็วต้นเป็น ยู สอง ครับเหตุการณ์ก่อนชนก็จะมีสองก้อนนี้พอเด็กมันกระโดดขึ้นไปอยู่บนรถแล้วครับโมเมนตัมหลังการชนเนี่ยจะกลายเป็นว่าทั้งเด็กและรถเนี่ยเคลื่อนที่ไปพร้อมกันด้วยความเร็ว v ครับแสดงว่ามวลจะต้องเป็นมวลของทั้งเด็กและก็รถรวมกันครับจะได้ว่าผลรวมของโมเมนตัมก่อน เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวกกับ เอ็ม สอง ยู สอง จะเท่ากับโมเมนตัมหลัง เอ็ม หนึ่ง บวก เอ็ม สอง คูณกับ v ครับทุกอย่างเรามีให้อยู่แล้วนะโจทย์บอกมาทั้งหมดเลยครับทั้งมวลและความเร็วเอามาแทนได้เลยเด็กมีมวล ยี่สิบ กิโลกรัมแสดงว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจะเท่ากับ ยี่ สิบ ครับ รถเข็นมีมวล หนึ่งร้อย กิโลกรัม แสดงว่า เอ็ม สอง จะมีมวลเท่ากับ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ความเร็วต้นของเด็กคนนี้โจทย์กำหนดมาให้เป็น หนึ่งจุดห้า เมตรต่อวินาทีใช่ไหมครับ หรือว่า ยู หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งจุดห้า ส่วนความเร็วต้นของรถเข็นเนี่ยตอนแรกมันหยุดนิ่งครับ มันอยู่กับที่นะ แสดงว่า ยู สอง เท่ากับ ศูนย์ ความเร็วปลาย v เราหาอยู่แล้วครับ แสดงว่าเราสามารถหาได้เรียบร้อยแล้วนะ จะได้ ยี่สิบคูณหนึ่งจุดห้า ครับ ซึ่งเท่ากับ สามสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยคูณศูนย์ คูณศูนย์ยังไงก็ได้ศูนย์อยู่แล้วครับ ด้านหลังนะ ยี่สิบ บวก หนึ่งร้อย จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมคูณด้วย v ย้ายข้างหา v ได้ครับ จะได้เป็น สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เมตรต่อวินาที เป็นคำตอบของเราในข้อนี้นั่นเองครับ ความเร็วเป็นบวก แสดงว่ามีทิศทางเดียวกับความเร็วต้น u ไปทางขวานั่นเองสำหรับตัวอย่างนี้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราเรียนในเรื่องของโมเมนตัมพอสมควรและสำหรับกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก็แค่จำคอนเซปต์ไว้ให้ได้ครับโมเมนตัมมันจะไม่หายไปไหน มันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปเป็นอย่างอื่นเท่านั้นเอง ในข้อนี้พอมวลรวมกันแล้วมันมีมวลมากขึ้นใช่ไหมครับ ความเร็วรวมมันเลยลดลง เพื่อให้โมเมนตัมรวมมันเท่ากับตอนต้นแบบนี้นี่เองโอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายครับที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยก็คือการชนและการดีดตัวแยกออกจากกัน โดยในหลักสูตรเนี่ยเราจะใช้การชนในลักษณะหนึ่งมิติครับเพื่อให้เข้าใจภาพรวมก่อนนะหรือพูดง่ายๆครับเป็นการชนแบบแกนเดียวไม่แกน x ก็แกน y เพื่อให้เห็นรูปแบบกันก่อนนะครับเริ่มกันที่การชนก่อนนะในการชนของวัตถุโมเมนตัมของระบบมีค่าคงตัวแต่พลังงานจลน์เนี่ยอาจจะมีค่าคงตัวหรือไม่ก็ได้ครับจากประโยคนี้ทำให้เราสามารถแบ่งการชนออกเป็นสองกรณีครับก็คือถ้าผลรวมของพลังงานจลน์ของระบบมีค่าคงตัวการชนนี้จะเป็นชนแบบยืดหยุ่นครับถ้าผลรวมของพลังงานจลน์ของระบบมีค่าไม่คงตัวการชนแบบนี้จะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นนั่นเองซึ่งการชนแบบไม่ยืดหยุ่นเนี่ยมักจะเกิดขึ้นมากกว่านะครับในโลกแห่งความเป็นจริงนะแต่การชนทั้งสองเนี่ยก็ยังคงไว้ถึงโมเมนตัมที่คงตัวนะครับเปลี่ยนแค่พลังงานจลน์เฉยๆแล้วพลังงานจลน์ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับก็ใช้ความรู้ในเรื่องของพลังงานก่อนหน้านี้เลยนะครับตอนชนเนี่ยอาจจะมีพลังงานจลน์อยู่พอหลังชนแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพลังงานเสียงพลังงานความร้อนอะไรแบบนี้ครับทำให้พลังงานเนี่ยมันเปลี่ยนไปนั่นเองแต่เราจะนิยามการชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่นเนี่ยเราดูที่พลังงานจลน์เป็นหลักนะโอเคสำหรับการชนทั้งสองแบบพอเข้าใจอยู่นะครับโจทย์เนี่ยจะกำหนดมาเพื่อเป็นข้อมูลให้เราได้ครับการชนแบบยืดหยุ่นแสดงว่าพลังงานจลน์เท่ากันอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกรูปแบบหนึ่งดีกว่าครับคือการดีดตัวแยกออกจากกันของวัตถุหนึ่งมิติหรือที่ชอบเรียกว่าการระเบิดนะครับเมื่อกี้เป็นการชนใช่ไหมมันเกิดจากวัตถุสองชิ้นมาชนกันแต่ถ้าเป็นการดีดตัวหรือการระเบิดเนี่ยจะเริ่มจากวัตถุหนึ่งชิ้นครับการดีดตัวหรือการระเบิดของวัตถุด้วยพลังงานภายในระบบเนี่ยโมเมนตัมของระบบก็จะต้องมีค่าคงตัวเหมือนเดิมครับแต่พลังงานจลน์ของระบบเนี่ยจะมีค่าเพิ่มขึ้นนะขอย้ำว่าต้องเพิ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับพูดง่ายคือถ้าในรูปแบบของการดีดตัวหรือการระเบิดเนี่ยความเร็วปลายมันจะเพิ่มขึ้นแน่นอนโอเคนะการชนและการแยกตัวทั้งสามรูปแบบนี้เป็นสิ่งที่โจทย์จะบอกหรือให้เราหาครับโดยผสมกับเรื่องของกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมในการทำโจทย์ออกมาให้ได้นั่นเองก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันเนี่ยพี่ขอแนะนำขั้นตอนในการทำโจทย์ประเภทนี้กันก่อนละกันครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะปกติเนี่ยพี่จะทำทั้งหมดหกขั้นตอนนะครับหนึ่งเนี่ยให้เราดูก่อนว่าโจทย์ประกอบด้วยวัตถุอะไรบ้างครับพิจารณาว่ามีแรงภายนอกมากระทำกับระบบไหมถ้าไม่มี หรือว่าไม่ระบุเนี่ยให้ถือว่ามีแรงลัพธ์ภายนอกเป็นศูนย์แล้วใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมในการแก้ปัญหาได้ครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะถ้ามีแรงภายนอกเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมครับสองกำหนดว่าทิศทางในการเคลื่อนที่ทิศไหนมีค่าเป็นบวกอันนี้ปกติเราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นพี่เนี่ยพี่จะให้ทางขวาเป็นบวกทิศขึ้นเป็นบวกเนาะแต่ว่าถ้าน้องๆทำโจทย์ในห้องเรียนเนี่ยอาจจะกำหนดทิศเนี่ยเพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้ครับสามเขียนลักษณะของเวกเตอร์แทนด้วยความเร็วของวัตถุแต่ละก้อนทั้งก่อนการชนและหลังการชนครับอันนี้ก็เหมือนเป็นการเขียนแรงทั้งหมดที่เรารู้เนี่ยลงไปในโจทย์เพื่อให้เราสามารถรู้ว่ามีแรงอะไรบ้างมีเวกเตอร์อะไรบ้างนะครับสี่หาผลรวมของโมเมนตัมจากกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมใช่แล้วครับหนึ่งเนี่ยถ้าเราเช็คว่าไม่มีแรงภายนอกและเราใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมใช่ไหมผลรวมโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับผลรวมโมเมนตัมหลังชนห้าแก้สมการในข้อที่สี่หาสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับโจทย์เนี่ยอาจจะจบแค่นี้ข้อที่ห้าหรือว่ามีต่อก็ได้นะถ้ามีต่อก็คือบางข้อเนี่ยจะต้องพิจารณาพลังงานจลน์ทั้งก่อนและก็หลังการชนด้วยซึ่งจะมีค่าคงตัวเมื่อเป็นการชนแบบยืดหยุ่นและมีค่าไม่คงตัวสำหรับการชนแบบไม่ยืดหยุ่นครับถ้าโจทย์ให้หาก็ต้องหามาด้วยครับยกตัวอย่างเช่นข้อนี้เลยกล่องมวลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมไม่เคลื่อนที่ไปทางขวาบนรางน้ำแข็งด้วยอัตราเร็วสามเมตรต่อวินาทีในขณะที่กล่องมวลสามร้อยกรัมให้เคลื่อนที่ไปทางซ้ายบนรางน้ำแข็งด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาทีเช่นเดียวกันครับกล่องทั้งสองเนี่ยเคลื่อนที่อยู่ในแนวเดียวกันมาชนกันหลังจากชนเนี่ยกล่องมวลสามร้อยกิโลกรัมเคลื่อนไปทางขวาแทนด้วยความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีนะให้หาสองอย่างครับกอไก่กล่องมวลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเคลื่อนที่ไปทางทิศใดและมีอัตราเร็วเท่าไหร่ถ้าไม่พิจารณาแรงเสียดทานที่เกิดจากพื้นน้ำแข็งซึ่งมีขนาดน้อยมากครับข้อไข่การชนในสถานการณ์นี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่มาหาที่ข้อแรกกันก่อนแล้วกันนะครับเขาถามหาอัตราเร็วและก็ทิศทางการเคลื่อนที่ของกล่องมวลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหลังการชนหา v นั่นเองครับเพราะฉะนั้นเรามาทำทีละสเต็ปไปพร้อมกันเลยนะครับเช็คก่อนนะว่ามีแรงภายนอกไหมโจทย์เนี่ยบอกว่ากล่องสองกล่องนี้ชนกันนะครับแต่ไม่ได้บอกถึงแรงภายนอกอื่นๆนะแถมก็บอกว่าไม่มีแรงเสียดทานในพื้นด้วยสิ่งที่เราต้องการหาคือหาความเร็วใช่ไหมครับและโจทย์กำหนดมวลมาให้และก็ความเร็วต้นอีกเล็กน้อยนะมีทั้งมวลมีทั้งความเร็วเพราะฉะนั้นข้อนี้เหมาะกับการใช้กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมเป็นอย่างยิ่งครับสองกำหนดทิศทางของเราก่อนนะครับอันนี้พี่ใช้เหมือนเดิมนะทางขวาเป็นบวกครับสามกำหนดเวกเตอร์ต่างๆที่โจทย์กำหนดมาให้มาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับก่อนชนเนี่ยกล่องมวลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสามเมตรต่อวินาทีไปทางขวาแต่ว่ากล่องมวลสามร้อยกิโลกรัมเนี่ยเคลื่อนที่เท่ากันครับสามเมตรต่อวินาทีแต่ไปทางซ้ายทิศทางมีผลนะระบุทิศทางดีๆครับพุ่งเข้าหากันจากนั้นก็เกิดการชนครับทำให้กล่องมวลสามร้อยกิโลกรัมเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางขวาแทนเป็นความเร็วหนึ่งเมตรต่อวินาทีให้หาความเร็วปลายของกล่องหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับอันนี้คือเวกเตอร์ทั้งหมดที่โจทย์ให้มาแล้วนะโจทย์ไม่คิดแรงเสียดทานจากพื้นน้ำแข็งนะครับต่อกันที่ข้อที่สี่เรารู้แล้วโจทย์ให้อะไรมาบ้างโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนครับก่อนชนเนี่ยมีมวลหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหมเอาไปแทนเนี่ยจะต้องเป็นหน่วยกิโลกรัมเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะแทนไปที่ค่า ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม กล่องใบนี้มีความเร็วต้น สาม เมตรต่อวินาที กล่องอีกใบเนี่ยมีมวล ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม ความเร็วต้นก็เหมือนกันครับ สาม เมตรต่อวินาที แต่ว่าทิศทางเนี่ยตรงข้ามกับที่เรากำหนดไว้ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ยู สอง เนี่ยจะต้องเป็นลบสาม เมตรต่อวินาทีนะครับ อย่าลืมนะมันเป็นปริมาณเวกเตอร์ สำหรับโมเมนตัมหลังชนจะเท่ากับมวลเดิมเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ความเร็วปลายเราหาครับ ติดไว้ก่อนเนาะ มวลอีกก้อนเนี่ย ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม คูณกับความเร็วปลาย หนึ่ง เมตรต่อนาที แต่คราวนี้ทิศทางเนี่ยตรงกับที่เรากำหนดไว้แล้วครับ คือเป็นบวกหนึ่งขั้นตอนที่ห้า หาเลยครับ เราตั้งสมการเรียบร้อยแล้วจากขั้นตอนที่สี่ พี่คิดไปทีละก้อนนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ สาม จะเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้า ศูนย์จุดสาม คูณลบสาม จะได้เท่ากับลบ ศูนย์จุดเก้า ครับ อันนี้มีลบด้วยนะ ดูทิศดีๆครับ ทั้งหมดจะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า v บวกกับ ศูนย์จุดสาม คูณหนึ่ง หรือว่าเท่ากับ ศูนย์จุดสาม นั่นแหละ ย้ายข้างเพื่อหา v ครับ บวก ศูนย์จุดสาม ย้ายไปเป็นลบครับ จะได้เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ลบ ศูนย์จุดเก้า ลบ ศูนย์จุดสาม หรือว่าคิดเลขออกมาจะเท่ากับลบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณกับ v อยู่ครับ ย้ายไปหาร จะได้ v เท่ากับลบห้า เมตรต่อวินาที เป็นความเร็วตอนปลายของกล่องมวล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมของเรานั่นเองครับ เครื่องหมายลบแสดงว่าทิศทางตรงข้ามกับที่เรากำหนดให้นะครับ ห้า หน่วยไปทางซ้ายแบบนี้นั่นเองครับ เรียบร้อยนะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการหาอย่างแรก แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีข้อย่อยที่สองด้วย ขอไข่การชนในสถานการณ์นี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ เรานิยามไปแล้วใช่ไหมครับ การชนแบบยืดหยุ่นเนี่ยคืออะไรถ้าผลรวมของพลังงานจลน์ของระบบมีค่าคงตัว การชนนี้จะเป็นการชนแบบยืดหยุ่นครับ หมายความว่าถ้าพลังงานจลน์ตอนก่อนเนี่ยเท่ากับพลังงานจลน์ตอนหลัง การชนนี้จะตรงตามนิยามของการชนแบบยืดหยุ่น เราเช็คได้ไหมครับ เช็คได้แน่นอนนะ เรามีความเร็วทุกตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ ให้เราเช็คพลังงานจลน์ก่อนชนแล้วก็หลังชน พลังงานจลน์เราเรียนไปแล้วนะครับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี ยกกำลังสอง ใครยังไม่เรียนกลับไปทวนกันก่อนได้นะครับ เราหาพลังงานจลน์ก่อนชน จะเกิดจากมวลสองก้อนใช่ไหม ก็คือ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง ยกกำลังสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม สอง ยู สอง ยกกำลังสองครับบวกกันให้ครบนะ เราก็แทนตามข้อมูลที่เรามีนี่แหละ เอ็ม หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ยู หนึ่ง เท่ากับ สามจุดศูนย์ เอ็ม สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสาม กิโลกรัม ยู สอง เท่ากับ ลบสาม ครับ ตรงนี้คิดเลขเยอะนิดนึงนะ พี่ขออนุญาตคิดเลขให้เร็วๆเลยครับ จะได้ทั้งหมด สองจุดศูนย์สองห้า จูล เป็นพลังงานจลน์ก่อนชนของเรานั่นเองครับ และพลังงานจลน์หลังชนล่ะครับ อี เค หลังชนจะเท่ากับ สองก้อนเหมือนกันเลย หนึ่งส่วนสอง เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง ยกกำลังสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม สอง วี สอง ยกกำลังสองครับ วี หนึ่ง เราหามาจากข้อที่แล้วแล้วนะครับ เอามาแทนได้เลย มวล เอ็ม หนึ่ง เหมือนเดิม วี หนึ่ง หามาจากข้อที่แล้ว ลบห้า เมตรต่อวินาที ส่วน วี สอง เท่ากับ หนึ่ง เมตรต่อวินาที คิดเลขออกมา พี่คิดให้เหมือนเดิมนะ จะเท่ากับ สองจุดศูนย์สองห้า จูล เท่ากันเป๊ะเลยครับ เพราะฉะนั้นเราสรุปได้แล้วนะครับ พลังงานจลน์ก่อนชน และพลังงานจลน์หลังชนเนี่ยเท่ากัน แบบนี้แสดงว่าการชนในสถานการณ์นี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่น เพราะพลังงานจลน์ของระบบมีค่าคงตัวนั่นเองครับพอเห็นภาพกันแล้วนะครับสำหรับภาพรวมของบทนี้ เอาจริงๆ พระเอกของเรื่องนี้ก็คือโมเมนตัมนั่นแหละครับ ก่อนหน้านี้เราเอาโมเมนตัมไปเชื่อมกับแรงไปเชื่อมกับการดลใช่ไหมครั้งนี้ เราเอามาเชื่อมกับพลังงานได้ด้วยนะ เป็นเหมือนทางผ่านที่เราจะสามารถเอาแต่ละบทเนี่ยมาเชื่อมกันได้นั่นเองครับ ตัวอย่างในคลิปนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ยากมากเท่าไหร่นะ พี่แนะนำให้น้องเนี่ยควรไปฝึกตัวอย่างที่ยากมากกว่านี้อีกนิดนึงครับ ลองฝึกทำโจทย์กันเยอะๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะพี่ก็อยากจะฝากข้อนี้ไว้ทำกัน ทำได้เท่าไหร่สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ช่วยกันแชร์คำตอบนะ เพื่อคนอื่นจะได้เอาไปเป็นแนวทางได้ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปคลิปนี้กันครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนกันเรื่องของกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมครับ ก็ตรงตามชื่อเลยนะ เมื่อไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อระบบ หรือว่าแรงลัพธ์ภายนอกที่กระทำต่อระบบเป็นศูนย์ ผลรวมของโมเมนตัมของระบบก่อนการกระทบเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมของระบบหลังการกระทบครับ หรือว่าสรุปง่ายๆครับว่าโมเมนตัมจะไม่หายไปไหน ตอนแรกมีเท่าไหร่ ตอนหลังก็จะมีเท่านั้น หรือว่าจะเขียนในรูปสูตรได้เป็นผลรวมของโมเมนตัมก่อนจะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังครับถ้าจะเขียนเป็นสูตรที่ละเอียดมากขึ้นเนี่ยโมเมนตัมก่อนชนก็อาจจะมีหลายโมเมนตัมนะ เอ็ม หนึ่ง ยู หนึ่ง บวก เอ็ม สอง ยู สอง บวก เอ็ม สาม ยู สาม ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ครับ ทั้งหมดเนี่ยจะเท่ากับผลรวมของโมเมนตัมหลังชน เอ็ม หนึ่ง วี หนึ่ง บวก เอ็ม สอง วี สอง บวก เอ็ม สาม วี สาม ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้ครับจากนั้นเราก็มารู้จักกับประเภทของการชนและการระเบิด แบ่งออกเป็นการชนสองประเภท และการระเบิดอีกหนึ่งประเภทครับ หนึ่ง ถ้าผลรวมของพลังงานจลน์ของระบบมีค่าคงตัวจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่นครับ แต่ว่าถ้าเป็นสอง ผลรวมของพลังงานจลน์ของระบบมีค่าไม่คงตัวจะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่นครับ แต่ว่าทั้งสองอันนี้เหมือนกันนะก็คือโมเมนตัมของระบบทั้งสองระบบเนี่ยจะมีค่าคงตัวครับ โมเมนตัมเท่ากันนั่นแหละ แต่พลังงานจลน์ของสองระบบเนี่ยไม่เหมือนกันครับแต่ถ้าเป็นรูปแบบของการดีดตัวหรือว่าการระเบิดของวัตถุด้วยพลังงานภายในระบบเนี่ยโมเมนตัมของระบบจะมีค่าคงตัว แต่พลังงานจลน์ของระบบจะมีค่าเพิ่มขึ้นครับ ทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกับบทโมเมนตัมที่เรียนคลิปก่อนอันนี้ครับ เราก็สามารถทำโจทย์ในเรื่องของโมเมนตัมและการชนได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างครับ พอเข้าใจกันใช่ไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงสามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะ เพื่อนๆคนอื่นจะได้เห็นคลิปนี้กันมากยิ่งขึ้นครับ แล้วถ้าน้องๆเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามาดูและยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้ไว้นะครับ ก็อยากให้ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องติวน้องไว้ด้วยเนาะอ๋อแล้วเดี๋ยวก่อน ตอนนี้ช่องมีระบบสมาชิกแล้วเนาะ ใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นเด็กหน้าห้องก็สามารถสมัครได้เลยครับ เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง โดยสมาชิกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการโหลดเอกสารทั้งหมดครับ และอาจจะมีคลิปพิเศษสำหรับแก๊งเด็กหน้าห้องโดยเฉพาะนะ ถ้าใครสนใจแล้วก็สมัครแล้วมาเจอกันในแก๊งเด็กหน้าห้องได้เลยครับ